โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่ม หัวใจของ TikTok นะครับ ใครอยาก เพิ่มหัวใจของคลิปวิดีโอของ TikTok ตรงนี้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะ ก็ให้ทุกคนมาที่หน้า Google ได้เลยนะครับ แล้วก็search คำว่า LIKE-KM นะครับก็จะเจอเว็บไซต์ของ LIKE-KM ด้านบนสุดนะครับทุกคนสามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีชื่อผู้ใช้รหัสผ่านนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่สมัครสมาชิกก่อนนะครับตัวนี้ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ งั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ทุกคนไปดูคำว่า หมวดหมู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่การใช้บริการได้เลยนะครับ Facebook YouTube TikTok IG นะครับ ก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะตรงนี้ ผมจะเลือกเป็นบริการแนะนำของ TikTok แล้วกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับจะเป็น คนถูกใจคลิปวิดีโอนะครับ ตัวนี้นะครับ36 บาทต่อ 1,000 หัวใจเลยนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ บริการนี้นะ ในส่วนของคำอธิบายก็ควรอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ ลิงก์นะครับวิธีเอาลิงก์ให้เรามาที่หน้า TikTok ของตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการ เพิ่มหัวใจนะครับ ผมจะเลือกเป็นคลิปนี้ละกันนะครับคลิปนี้ก็มีหัวใจประมาณ400ครับ ผมก็คัดลอกลิงก์คลิปวิดีโอมาได้เลยครับ แล้วก็มาวางส่วนของลิงก์ครับนี่นะแล้วก็เลือกไปมันไปได้เลยนะครับ ผม เจสัก100หัวใจแล้วกันนะครับ100หัวใจก็ค่าบริการแค่3 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะบริการนี้นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ นี่นะระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ รหัส14234นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรหัสบอกด้วยนะ ก็ทุกคนไปที่ประวัติสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เช็ครหัสอีกรอบครับ14234นี่นะครับ สถานะก็ รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถรอยอดหัวใจขึ้นได้เลยนะในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของเครดิตนะใครที่ยังไม่มีเครดิตนะก็ทุกคนไปที่เติมเงินก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือก ช่องทางที่ต้องการเติมเงิน ได้เลยครับ มี3ช่องทางให้เลือกนะครับ สแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ Software Wallet นะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อมินนะครับ สามารถติดต่อมินผ่านทางไลน์นะครับ ก็ ID LINE @LIKE-KM นะครับ ก็สามารถติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยนะ ในส่วนของตั๋วช่วยเหลือก็สามารถแจ้งแอดมินได้ 24 ชั่วโมงผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ สามารถแจ้งเรื่อง เติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ในส่วนของบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถมาเช็คดูได้ที่นี่นะ จะมีพวกเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการเลยนะครับ ก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะ นี่นะครับ ก็หากสนใจก็สามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ แล้วก็ 415 นะ ผมจะรีให้ดูสักรอบนะครับ นี่ก็คือเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนแรกก็มีประมาณ415นะก็ขึ้นมาเป็น528แล้วนะครับก็ปั๊มไปไม่ถึง1นาทีนะครับก็ยอดหัวใจก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบริการนี้ก็ขึ้นไวมากนะครับ หากใครสนใจที่จะเพิ่มหัวใจของคลิปวิดีโอของ TikTok นะครับก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้แล้วผมจะทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้ก็ขอตัวกันสวัสดีครับ